สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับลุงโอ๊ตโอ๊ตรีวิวนะครับ ลุงโอ๊ตโอ๊ตจะมารีวิว ไมค์บลูทูธ ราคาย่อมเยานะครับ ที่ไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะครับ ผมก็สามารถใช้ได้กับ โทรศัพท์ ทั่วไปทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกะกล่องกันเลยว่าในกล่องมีอะไรบ้าง ก็จะเป็นไมโครโฟนยี่ห้ออะไรไม่รู้ แต่ว่ามีรุ่น k8 นะครับผม ราคาย่อมเยาน่าจะใช้ได้ เดี๋ยวเราจะเปิดกล่องเลยนะครับผม เปิดกล่องออกมาก็ประกอบด้วยตัวอะแดปเตอร์แล้วก็ตัวไมโครโฟนนะครับผม อ่าเดี๋ยวเราให้ผู้ช่วยถือกล้องดีกว่า โอเค แกะกล่องออกมาก็อันนี้ก็จะเป็น ไมโครโฟนที่เอาไว้ติด คอติดปกคอเรานะครับ ก็ จะมีตัวกรองเสียงกรองลมด้วยนะครับหนึ่งตัว ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอะแดปเตอร์ Type C Type C แล้วก็เอาไว้เสียบกับ iPhone นะครับผม ตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัว ส่งสัญญาณ ที่เอาไว้ต่อกับโทรศัพท์ ก็ให้มาจะเป็น Type C เดี๋ยวเราก็จะมีตัวนี้เอาไว้ต่อกับ Android อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ชืบต่อเรียบร้อยแล้ว ในกล่องก็จะประกอบด้วย คู่มือที่เป็นภาษาจีนน้อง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 อันนี้เราไม่อ่านครับผม ประกอบด้วยอีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็น สายชาร์จแบตนะครับ น่าจะเป็นสายชาร์จ สายชาร์จหนึ่งตัวแล้วก็เป็นตัว กรองลมสำรองหนึ่งชิ้นนะครับผม อ่าเดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันเลยนะครับ เดี๋ยวสักครู่เราไปเอาโทรศัพท์มาทดสอบกันนะครับ โอเค เรามาทดสอบการเสียบไมค์กันนะครับ อันนี้จะเป็นการพูดตากล้องยืนอยู่เฉยๆนะครับ จะเป็นการพูดโดยที่ไม่เสียบไมค์เดี๋ยวเราทดสอบด้วยระยะไกล หนึ่ง สอง สาม สี่ ยืนขนาดนี้ อันนี้ก็จะเป็นเสียงที่ไม่ได้ผ่านตัวไมโครโฟนเรายังไม่เสียบเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเสียบโดยที่ยังเปิดเครื่องอยู่นี่แหละ จะให้ดูว่าความแตกต่างมันเป็นยังไงก็เบื้องต้นมันจะมีอ่า on อยู่ที่ไมโครโฟนเรานะครับผม แล้วก็เปิดเครื่องก่อน โอเค เปิดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเสียบตัวนี้เข้ากับโทรศัพท์เรานะครับ โอเค เสียบเรียบร้อยแล้ว ต่อเรียบร้อยแล้วก็ต่อง่ายเลยนะครับ เห็นไหมการใช้งานค่อนข้างง่ายเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาหาตำแหน่งเพื่อปิดไมโครโฟนกันนะครับ โอเค อันนี้เราเสียบไมโครโฟนเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเดินพูด ไปเรื่อยๆ เพื่อดูว่าเสียงมันเป็นยังไง ยังได้ยินอยู่ใช่ไหมครับ เดี๋ยวตั้งๆเดินตามมาตรงนี้ก็ได้ โอเค ยืนอยู่ตรงนั้นแหละ เราจะมาทดสอบ อันนี้ก็ยืนระยะห่างประมาณ สอง เมตรกันเลยทีเดียว สองถึงสาม เมตร น่าจะได้ยินกันหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะไปทดสอบกันในวิดีโอที่กำลังถ่ายอยู่ขณะนี้นะครับผม เดี๋ยวตังๆลองถอดตัว อะแดปเตอร์ออกดูว่าเสียงจะเป็นยังไง โอเค อันนี้เป็นการถอดออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไม่ได้เสียบอะแดปเตอร์ไมค์ ไม่แน่ใจว่าเสียงหายหรือเปล่า เดี๋ยวท่านผู้ชมก็รอดูในคลิปกันได้เลย เดี๋ยวตั้งๆเสียบอีกรอบหนึ่ง โอเค เสียบไมค์เรียบร้อยแล้วก็จะขึ้นไฟสีเขียว อันนี้เราก็สามารถพูดได้เลยนะครับผม ติดตำแหน่งไหนที่สะดวกก็ได้ เดี๋ยว คลิปหน้าดีกว่า เราถึงจะมาทดสอบกันอยู่ที่ ลมแรงๆ เสียงดังๆ อีกทีว่าเสียงมันจะเป็นยังไง วันนี้ก็ ปิดการรีวิวสำหรับไมค์ k8 ที่ราคาย่อมเยาไม่ถึงพัน สามารถใช้ได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับผม สวัสดีครับ